ก็มาไลฟ์สด ทำสังเป่าหน่อยนะครับ พอดีว่ามี หลายๆท่านนะครับ ยังสงสัยเกี่ยวกับเสียง เสียงของสังนะครับ ว่า สังเจ็ดนิ้วเสียงแบบไหนสังแปดนิ้วเสียงแบบไหนสังเก้านิ้วเสียงจะออกมาเป็นแบบไหนนะฮะ อันนี้ครับผมเลือกมาแล้วนะครับก็มีสามขอนนะครับเจ็ดนิ้วกว่าแปดนิ้วกว่าและเก้านิ้วกว่า เดี๋ยวผมจะมาตัดจุก ตัดก้นสังเนี่ยแหละครับทำสังเป่า ให้ชมกันสดๆนะฮะ แล้วก็ทดสอบเป่า ให้ฟังกันสดๆเลยนะครับ นะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำ ขอนเจ็ดนิ้วก่อนนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมเริ่มทำแล้วนะครับ ทำขอนเจ็ดนิ้วก่อน ก่อนอื่นก็หัวตัดนะฮะ ตัดจุกก่อน อันนี้เราจะได้ ครบละสามขอน นะ คือไลฟ์สดเนี้ยครับ ก็จะเป็นการไลฟ์ ไลฟ์โชว์ การทำสังเป่านะฮะแล้วก็ ให้เปรียบเทียบดูว่าเจ็ดนิ้วกว่าแปดนิ้วกว่าเก้านิ้วกว่าเนี่ยเสียงออกมาจะแตกต่างกันขนาดไหนนะฮะ อันนี้ทำเสร็จละผมพอใจในระดับเสียงในการเป่า ไม่ต้องแก้ไขอะไรละนะฮะเดี๋ยวจะ เป่าทีละขอนให้ฟังกันเลยครับผมว่า เสียงแตกต่างกันยังไงนะครับอ่ะมาฟังเก้า เจ็ดนิ้วแปดนิ้วเก้านิ้วเรียงไปเลยครับ ปากแห้งนะครับ <laughs> มีฝุ่นครับหนึ่งครับ เนี่ยเสียงต่างกันหมดเลยครับเห็นไหมฮะ โอเคนะครับจะเห็นถึงความแตกต่างของ สามขนาดนี้นะฮะ มีลูกค้าถามว่ามีใหญ่กว่าเก้านิ้วไหมก็มีนะครับสิบนิ้วอะไรเงี้ยครับครับผมแต่ตอนนี้สังสิบนิ้ว ไม่มีนะครับนะฮะ ไม่ได้คือไม่มีในที่นี้คือ ไม่มีทำเป็นสังเป่านะครับนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อหลังไมค์อีกทีหนึ่งครับนะแต่เสียงก็จะทุ้มมากกว่านี้นะครับแล้วก็ แล้วก็จะ กินลมน้อยกว่านะครับยิ่งขอนใหญ่ ยิ่งกินลมน้อยนะครับนะ การทำสังเป่าในสูตรของผมนะครับปกติก็กินลมน้อยอยู่แล้วนะครับ ถ้ายิ่งขอนใหญ่ยิ่งกินลมน้อยลงมากๆอีกฮะเป่าได้เป็นนาทีครับถ้าขอนใหญ่ๆลูกค้าที่ผ่านมาเคยเป่าให้ดูครับนาทีกว่า ขอนเล็กก็ไม่ถึงนาที วันนี้เดี๋ยวผมจะหายใจเต็มปอดนะครับแล้วลองเป่าแบบยาวๆให้ฟังนะ เจ็ดนิ้วนะครับเห็นไหมครับกินลมน้อยนะครับ นี่เป่าได้ยาวเลยแต่กี่วินาทีไม่รู้ครับ <laughs> ต้องไปวัดต้องไป จับเวลาเองนะมาดูแปดนิ้วนะครับผมจะหายใจเต็มปอดแล้วลองเป่ายาวๆนะครับ หมดลมครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูเก้านิ้วกันนะครับ เดี๋ยวสูดหายใจเต็มปอดก่อนนะครับ ดูว่าได้นานขนาดไหนครับแต่นานกว่าแปดนิ้วแน่นอน ครับ ยิ่งขอนใหญ่ยิ่งกินลมน้อยครับยิ่งเป่าได้นาน ครับ ก็ ขอบคุณที่เข้าชมกันทุกท่านนะครับผม